งไป อยากจะให้โฟนขึ้นไปบ่อยลุงขุนคิดว่าน้องหยกเนี่ยสักวันหนึ่งมันจะต้องได้ไปพูดแบบ ตะวัน <laughs> แบบอะไรพวกเนี้ย <laughs> น้องพิมพ์ น้องเมนูเออ
แต่แม่ก็เริ่มแบบแม่เริ่มพูดโอเคขึ้นพอใกล้ๆบ้านขอแม่ให้
โอ้แม่โอเคเนี่ยเออ
แม่ให้แหละ แม่ให้อยู่ค่ะขอใกล้ๆก็พยายามหาทางไป
คือมันจะเป็นความภูมิใจไงมาแล้วเว้ยเฮ้ยเด็กสร้างขอไฟเย็นแม่งลงไฮปาร์คกลางสาธารณชนนี่ หินเขียวแอนฟิลด์
แล้วก็คือหนูคิดว่าแบบ ที่แบบ ที่แบบนักเรียนถ้าไม่มี112อ่ะ เด็กอะ
หยกขอบคุณมากๆนะฮะ
จัดนานๆนะคะลุงขุนทอง
วินะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไปให้สุดแล้วอยู่ที่6 โมงเช้า
โอ้ยเนาะพี่น้องก็ได้เออ โอเคลูก
อ่ะหนูขอนานๆแค่นี้แหละอย่าลืมคลิปเสียงพี่วลิวันนะคะ
ขอ มีนี่ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนานๆค่ะขอนานๆค่ะขอให้หลายหลายสายนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี